ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็ขอมาพบกันทั้งเรื่องของมโหสถ เป็นอันว่าวันที่แล้วมาจบลงตอนที่พระเจ้าวิเทหราช มาพบนางอุทุมพรบนต้นมะเดื่อ แล้วก็ให้ราช ราชบุรุษคือมหาเล็กไปถามคำว่าราชบุรุษก็ได้แก่ข้าราชการ เมื่อราชบุรุษไปถามนางจะได้ถามนางว่าแม่จ๋า พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอยากจะทราบว่าแม่ได้มาอยู่มีคู่ครองแล้วหรือยังจ๊ะ นี่เขาสงสัยนะพระราชาทรงมี ความจริงพระองค์มีทศพิธราชธรรมเป็นอย่างดี ไม่เตะปะเอะอะโวยวายเห็นผู้หญิงที่สวยๆฉันอยากจะได้ก็เอามาได้เฉยๆไปคดไปโกงเขาอย่างนั้นนิสัยของพระราชาที่ดีไม่มี นางจึงได้ตอบว่ามีแล้วเจ้าค่ะ แต่เขาทอดทิ้งใช่ทอดทิ้งของฉันไว้บนที่นี้ แล้วก็หนามมาสะล้อมไว้ ท่านดูสิจ๊ะ ดูสิว่าข้างล่างมีทั้งหนามพงดอแล้วก็หนามหนามไม้ไผ่ ฉันลงไม่ได้แล้วเขาก็หนีไป ราชบุรุษคือข้าราชการผู้นั้นก็กราบประทูลให้พระราชาทรงทราบตามที่นางบอก สำหรับพระเจ้าวิเทหราชดำริว่าธรรมดา ของที่ไม่มีเจ้าของ ย่อมตกเป็นของหลวง จึงรับสั่งให้ราชบุรุษไป ขนหนามออก คือหนามที่จะเป็นคิโคตระภาษาไว้เอาออก จนหมดแล้วก็สั่งให้ช้าง ให้สายช้างหลวงที่พระองค์ทรงประทับอยู่ไปรับนาง นางก็ลงมาจากต้นมะเดื่อ แล้วให้นางขึ้นบนหลังช้างที่พระราชา อนุญาตให้นั่งข้างเคียงกับพระองค์ นางจึงกราบทูลถามว่าขอเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม พระองค์จะทรงพาหม่อมฉันไปทางไหนเพคะ พระราชาทรงบอกว่าสามีของเธอทอดทิ้งแล้วใช่ไหม พระนางก็ตอบว่าใช่เพคะ พระราชาทรงรับนางเข้าสู่พระราชวัง แล้วก็พิเศษเป็นเอกอัครมเหสี นางพอนางจะพอใจไหม ฉันบอกว่าที่ฉันนำเธอมาเนี่ยฉันจะเอาสู่เข้าสู่พระราชวัง ฉันยังไม่มีเมีย ฉันได้ยกย่องให้เธอเป็นเอกอัครมเหสีเธอจะพอใจไหม นางก็กราบกราบทูลว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ ซึ่งจะหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้แล้ว เมื่อนางกราบทูลเป็นที่พอพระทัยแล้วพระราชพระราชา จึงได้นำนางเข้าสู่พระราชนิเวศ จัดการอภิเษกให้เป็นเอกอัครมเหสี นางเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าวิเทหราชมากเพราะได้การรับการศึกษามาดี ทั้งด้านความรู้ทั้งด้านความประพฤติรูปร่างก็งาม รู้จักหน้าที่ของภรรยาที่ดี ภรรยาที่ดีเนี่ยเขาปฏิบัติยังไงเนาะ หลักการการภรรยาที่ดีนี่เขาปฏิบัติกันยังไงลูกหลานที่รักต้องศึกษานะ การจะเป็นสามีภรรยากันไม่ใช่สักแต่ว่ารัก เขากล่าวว่าอย่างนี้ตื่นก่อนนอนที่หลัง ฟังรับใช้ พระราชาโรพัญญาที่ดีตื่นก่อนนะ เวลาตื่นก็ตื่นก่อนเพราะทำกิจการงานทำครัวทำงานบ้านเพื่อสามี และเพื่อตัว เวลาก็นอนที่หลังจัดของใช้ของหาอะไรสิ่งที่มีความจำเป็นในเวลาที่สามีจะนอนและจะตื่น แล้วก็คอยฟังว่าสามีต้องการอะไรถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะทำได้เราให้ความสะดวกทุกอย่าง อันนี้เป็นหลักการสั้นๆของคนที่เป็นภรรยากับสามีที่มีความรักกัน นับตั้งกล่าวต่อไปว่านับตั้งแต่ได้เอกอัครมเหสีมาแล้ว พระนางเอางี้ก็เลย นับตั้งแต่ที่พระราชาแต่งตั้งให้นางเป็นเอกอัครมเหสี นางจึงมีชื่อตามที่ประชาตนตนประชาชนตั้งให้ว่า พระนางอุทุมเทวีอุทุมพรเทวี ทั้งนี้ก็เพราะว่านางพระราชาได้นางมาจากต้นมะเดื่อ คำว่าอุทุมพรนี่ก็คือต้นมะเดื่อ ต่อมาวันหนึ่งราชบุรุษ ได้ให้ชาวบ้านมาทำการแผ้วถางทางเสด็จพระราชดำเนิน ที่พระราชาจะเสด็จไปสวนหลวง โดยให้ค่าจ้างแรงงานตามสมควร เขาจ้างสิบคนเขาก็ให้ค่าจ้างสิบคน จ้างยี่สิบคนเขาก็ให้ค่าจ้างทุกคนยี่สิบคน คงไม่มีผีมาสมัยนี้สมัยนี้จ้างสิบคนเวลารับเงินสามสิบคนเพราะผีมาช่วยรับ อันนี้หลวงปู่เคยเห็น เวลาเขาจ้างทำงานนะเขาจ้างมาไม่กี่คน เวลารับเงินจริงๆไม่รู้ว่าชื่อใครมันมาผสมผสมอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ของใหม่ มันเป็นของเก่าแต่ว่าคนที่มาถางทางนั้นปรากฏว่าในมีในปิงคุตระ ซึ่งเป็นสามีผีของนางมาทำงานอยู่ด้วย ที่เราสามีผีก็ให้ยกให้เป็นเมียแล้วก็ไม่ยอมร่วมรัก ไม่มีความปรารถนาเมียเป็นนอนด้วยคนนี้ตึงเตียงเมียขึ้นเตียงผัวก็ลงจากเตียง ผัวเมียลงมาหาข้างล่าง ให้ผัวก็หนีขึ้นเตียง เป็นอันว่าเล่นเอาเธอกันแบบนี้คนทั้งสวยทั้งดีแต่ว่าคนที่มีสิริคนดีกับคนชั่วอยู่ด้วยกันไม่ได้ ขณะที่ในปิงคุตระ กำลังทำงานขัดเขม็นอยากรังถือจอบก้มหน้าก้มตาถางทาง เคลียดินอยู่อย่างนั้น พระราชาทรงประทับบนพระราชรถพระที่นั่ง กับพระนางอุมพรราชเทวี ได้เสด็จออกจากพระนครมาถึงที่ในปิงคุตระทำงานอยู่ พระนางอุทุมพรราชเทวี ได้ทอดพระเนตรเห็นในปิงคุตระคนกาลกินีกำลังทำงานอยู่ข้างทาง จึงได้ทรงดำริว่าพุทโธเอ๋ย คนกาลกินี ช่างไม่มีบุญวาสนาจะได้ครองสิริมงคลเสียเลย พระพระนางก็ทรงประสวนคำว่าทรงประสวนก็คือหัวเราะ พระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นมเหสีทรงประสวน เช่นนั้นก็กริ้วโกรธ ถามว่านี่เธอหัวเราะอะไร เธอหัวเราะเยาะฉันอย่างนั้นหรือ พระนางยังได้กราบทูลว่าข้าแต่ทูลกระหม่อมแก้ว ชายที่กำลังทำงานอยู่ข้างทางโน้นยังไงได้พระเจ้าค่ะ ที่เป็นสามีของหม่อมฉัน ซึ่งเขาได้เอาหนามมาสะล้อมต้นมะเดื่อ ขณะที่หม่อมฉันอยู่บนต้นมะเดื่อแล้วก็หนีไป เพราะว่าเขาเป็นสามีแต่ในนามเพราะว่าพ่อยกหม่อมฉันให้ เข้าใกล้ก็ไม่ได้ถูกตัวก็ไม่ได้ หม่อมฉันเห็นเขาเข้าจึงมาคิดในใจว่าอนิจจา คนกาลกินีช่างไม่มีบุญวาสนาบารมี ที่จะได้ครองสิริเสียเลยสิริก็คือมิ่งขวัญ หม่อมฉันนึกขันในใจอย่างนี้พระเจ้าค่ะ จึงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะขึ้นมา ขอพระองค์จงพระราชทานอภัยกับหม่อมฉันโดยเถิดเพคะ พระราชาไม่ทรงเชื่อจึงตรัสกริ้วว่า เธอพูดปด แต่นี่พูดปด ต้องเห็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งอื่นจากนี้ ให้บอกมาตรงๆนะ ถ้าไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าเธอเดี๋ยวนี้แหละ นี่คอมันไม่ดีลูกหลานที่รัก แต่แล้วก็ชักไปแสงดาบออกมาทำจากฝักไม้จะฟาดฟันมเหสีให้ขาดสะบั้นลงไปเดี๋ยวนั้นแน่ดูไหม เรื่องความรักก็ความรักเรื่องความโกรธก็ความโกรธโกรธนิดเดียวก็จะฆ่า วันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ฟังคอไม่ดีมาก มเหสีทรงกลัวพระราชอธิยา จนพระวรกายสักพระวรกายสั่นเทากราบทูลว่าโอ๋หนอพ่อทูลพระทูลกระหม่อมแก้ว อย่าซึ่งพออย่าทรงจะเพิ่งทรงประหารชีวิตของหม่อมฉันเสียเลย ขอได้โปรดถามบัณฑิตดูก่อนเถิดเจ้าค่ะ พระราชาทรงยั้งพระทัยไว้ จึงได้ตรัสถามเสนกหมัดว่าท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เสนก ท่านเชื่อคำพูดมเหสีของฉันไหม ไปถามว่าคนอิจฉาริษยาแบบนั้นเข้าเนี่ยก็จะเชื่อใคร คนประเภทนี้ยิ่งถามยิ่งให้โทษ เขาเรียกกันว่าไอ้เฒ่าสารพัดพิษ มันมีพิษมาก ท่านอาจารย์เสนกจึงกราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าค่ะดูสิเห็นไหม บัณฑิตชั้นดีนี่ไม่มีใครจะดีละเขาต้องดีแต่คนเดียว ถ้าใครดีขึ้นมาต้องตั้งหน้าอิจฉาริษยาจะทำลายมันให้พินาศไป คนจังไรประเภทนี้ท่านได้มาเป็นผู้นำของประเทศใดประเทศนั้นก็บรรลัย เล่าเรื่องของเขาต่อไป ว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อ คงไม่มีชายใดที่จะโง่พอที่จะทอดทิ้งสตรี ซึ่งมีความงามอย่างนี้ไม่ได้ เช่นพระนางนี้พระเจ้าค่ะ พระนางอุทุมพรได้สดับอย่างนั้นก็ยิ่งกลัวพระราชอาทิยาหนักยิ่งขึ้นอีก พระพักตร์ซีดเผือดลงทันที ซบพระพักตร์ลงบนพระหัตถ์ และก็ทรงพระสะอื้นทรงกันแสงก็ร้องไห้ พระราชาก็ดำริว่าควรจะถามมโหสถบัณฑิตอีกคนหนึ่ง เพราะว่าอีตาเสนกกับคนทั้งสี่นี้เชื่อถือไม่ได้ มันชอบอิจฉาริษยาแต่พระองค์ก็ทรงนิ่งไว้ในใจเชื่อหรือไม่เชื่อเราเฉยในฐานะของพระราชา จะทำอะไรเอะอะโวยวายไปไม่สมควร แล้วพระองค์จึงได้หันมาพักไปถามถามมโหสถซึ่งเฝ้าอยู่และตรัสถามว่า ดูก่อนมโหสถบัณฑิต สตรีที่มีรูปงามสมบูรณ์บริมัญญาต จะมีบ้างไหมที่บุรุษไม่พึงปรารถนา มโหสถบัณฑิตจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระองค์เชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าบุรุษผู้ไม่มีวาสนาบารมี เป็นกาลกิณีแต่สตรีเป็นผู้มีมิ่งขวัญ สิริกับกาลกิณีอยู่ด้วยกันไม่ได้พระเจ้าค่ะ เพราะว่าความเป็นอยู่วาสนาบารมีมันไกลแสนไกลกัน เช่นฟ้ากับดินพระพุทธเจ้าค่ะแม่ตรัสกราบทูลแจ่มชัด พระราชาทรงสดับคำกราบทูลของมโหสถบัณฑิตอย่างนั้น ก็ทรงทราบเหตุการณ์เป็นอย่างดีแล้วก็ทรงเห็นด้วยกับถ้อยคำของมโหสถบัณฑิต จึงได้หายพิโรธหายโกรธทันที หันมาปลอบเอกอัครมเหสี เชยพระพักตร์ของนางคือว่าเชยคาง เอาเอานางนางเอาให้นางแหงนหน้าขึ้นมา แล้วก็ทรงตรัสว่านี่น้องรัก อย่าร้องไห้ไปเลยแต่ความจริงเมื่อกี้นี้พี่ลองใจน้องเท่านั้นนะ อยากจะรู้ความจริงแล้วก็อยากจะรู้ปัญญาของบัณฑิตทั้งสองฝ่ายด้วย ให้อภัยกับพี่เถิดพี่เชื่อแล้วว่าน้อง ทูลพี่นั้นเป็นความจริง การที่ชักดาบจะฆ่าการแยกฆ่าคนได้ ง่ายโดยไม่มีเหตุผลและไม่มีสำหรับพระราชาทั้งหลาย ก็เป็นอันว่าพระนางอุทุมพรราชเทวีก็ดีพระทัย กราบทูลถวายบังคมลงบนพระเพลาคือบนตัก สำหรับพระราชาทรงยินดีที่มโหสถกราบทูลให้สิ้นสงสัย ยังได้ตรัสว่าดูก่อนมโหสถบัณฑิต วันนี้ถ้าไม่ได้เจ้าเราก็จะต้องเสื่อมจากหญิงแก้ว เรารักที่เรามีความรักกับดวงใจแน่เสียแล้ว เราได้ชีวิตของนางไว้เพราะอาศัยเจ้า พระราชาก็ทรงพระราชทานเงินให้แก่มโหสถ หนึ่งแสนกหาปณะคือแสนตำลึงเป็นรางวัล ถ้าอาการอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นไอ้ความอิจฉาริษยาของอาจารย์ทั้งสี่ก็มีมากขึ้นลูกหลานที่รักดูดูกันต่อไป ฟังกันต่อไปยิ่งมโหสถได้รางวัลมากได้รับการชมเชยมาก เจ้าสี่เท่าสารพัดพิษมันก็คิดริษยาต่อไป นี่คนจังไรไม่ดีเป็นอย่างนี้นะ เมื่อนางอุทุมพรยังดำริว่ามโหสถบัณฑิตมีบุญคุณแก่นางมาก ที่กราบทูลให้พระราชสามีได้ทรงทราบและเชื่อถือ เพื่อจะทดแทนบุญคุณของมโหสถที่มีต่อนาง จึงได้กราบทูลกับพระราชสวามีว่าข้าแต่ทูลกระหม่อมแก้ว ข้าพระบาทได้ชีวิตของมโหได้ชีวิตมันได้ก็เพราะมโหสถบัณฑิต นับว่ามโหสถบัณฑิตได้ทำคุณงามความดีไว้แก่ข้าพระพุทธเจ้ามาก เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณอันนี้ข้าพระบาทขอพระราชทานพรต่อจากพระองค์ คือขอพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งมโหสถบัณฑิต ไว้ในตำแหน่งน้องชายของข้าพข้าพระบาทด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชทรงจึงทรงพระราชทานพรกันนางว่า ถ้าน้องต้องการเช่นนั้น พี่ก็ให้ขอให้พรกับเธอ ขอให้เธอจงคิดว่ามโหสถบัณฑิตเป็นน้องชายของเธอนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระนางอุทุมพรราชเทวี มีพระทัยกราบถวายมังกราบถวายบังคมที่พระเพลา พระยังกล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพระองค์ จะไปบริโภคของที่มีรสอร่อย จะต้องมีบริโภคร่วมกันกับน้องชายด้วยหมายความว่ามีของกินแบบไหน น้องชายก็โปรดได้กินด้วย แต่ขอได้โปรดเปิดโอกาส ให้ส่งของที่มีรสเลิศให้แก่น้องชายได้ทุกเวลา คือในพระราชวังเนี่ยใครจะไปไหนไปไหนให้อะไรกันเนี่ยมันเป็นตามธรรมเนียม ถ้าไม่รับโอกาสถ้าไม่รับพระบรมราชานุญาตเข้าออกไม่ได้ ต้องพระราชานุญาต พระราชาก็ทรงอนุญาตตามความประสงค์ของนางทุกประการ และต่อไปเรื่องนี้ก็จบไป จบเรื่องนั้นก็มาเรื่องใหม่ต่อไปเรื่องแก้ปัญหากันไม่มีเรียกว่ามีสิ้นสุด มาวันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราช ทรงเสวยพระกยาหารเสร็จแล้ว เสด็จพระดำเนินพระราชดำเนินไประหว่าง พื้นยาวของปราสาท ทอดพระเนตรออกไปภายนอก เห็นแพะกับสุนัขแสดงความสนิทสนมกัน ในฐานะที่เป็นเพื่อนก็แปลกพระทัย เพราะว่าสัตว์ทั้งสองนี้ตามปกติมันเป็นศัตรูกัน แต่ว่าทำไมหนอ จึงมาอยู่ด้วยกันได้อย่างสนิทสนม คิดจะนำเรื่องนี้ไปถามบัณฑิตในวันพรุ่งนี้คำว่าบัณฑิตหมายความเสนกเป็นต้น เสนกปุกุตะเทวินทะอะไรพวกนี้นะแล้วก็มโหสถ แล้วพระองค์ในวันรุ่งขึ้นพระองค์ก็เสด็จเสด็จออก ขอโทษ เมื่อคิดดังนี้แล้วพระองค์ก็เสด็จเข้าปราสาท จะเล่าเรื่องแพะกับสุนัขสนิทสนมกันได้อย่างไรเขาว่าอย่างนั้นนะ ให้ท่านผู้อ่านได้ทราบไปก่อนเรื่องนี้มีอยู่ว่า แพะ ในหนังสือเขาว่างั้นนะ แพะไปกินหญ้าที่โรงช้าง ถูกคนเลี้ยงช้างไล่ตีจนหลังแอ่น แล้วก็หนีไปนอนที่ข้างเรือนตรงกันข้ามกับพระราชวัง ในวันเดียวกันนั้นสุนัขได้แอบเข้าไปในห้อง ในห้องเครื่องของพ่อครัวไอ้ห้องเครื่องก็คือครัวเนี่ย เมื่อพ่อครัวเผลอ ก็ลักเอาเนื้อ กับปลามากิน จากถ้วยชามที่ใส่เนื้อกับปลาหล่น แล้วก็ลักเนื้อมากินลักปลามากิน จนถ้วยชามที่ใส่เนื้อนั้นหล่นลงไป พวกพ่อครัวได้ยินข้าวจึงเปิดประตูเข้าไปดู เห็นเจ้าสุนัขมาขโมยโมยเนื้อขโมยปลาก็ไล่ตีสุนัขก็ร้อง เมื่อเจ้าสุนัขเจ้าสุนัขร้องหนีออกไป พ่อครัวก็ไล่ตีไปจนหลังแอ่นอยู่เหมือนกัน คือว่าเจ้าเจ้าแพะก็แอ่นเจ้าสุนัขก็แอ่น สุนัขหนีไปในที่ที่แพะนอน แพะเห็นสุนัขหลังแอ่นมาจึงถามว่าเพื่อน เป็นอะไรไปหรือจึงได้วิ่งหลังแอ่นมาหรือว่าปวดท้องเขาคุยกันได้นะ ความจริงสัตว์สมัยนั้นอายุมากคุยกันได้ สุนัขจึงถามแพะบางว่านี่ก็เพื่อนล่ะ เป็นอะไรไป จึงได้มันนอนสมหลังแอ่นอยู่เหมือนกับเรา ถ้าสอนจึงบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งกันและกัน เข้าแบบหัวอกอันเดียวกันนะเขาบอกต่างคนต่างหัวอกอันเดียวกันนะมันไปขโมยเขาเหมือนกันนี่ แล้วก็ถูกเขาตีมามันก็ไม่ไหว ก็เรียกว่าทนไม่ไหว ในเมื่อต่างคนต่างมีโทษมีทุกข์อันเดียวกันมีความไม่สบายใจเหมือนกัน ต่างคนต่างก็คิดว่าเรานี่เป็นมิตรกันดีกว่าเพราะเราเป็นนักขโมยเหมือนกัน แพะจึงได้ถามสุนัขว่าเพื่อน ยังจะไปโรงครัวอีกไหม เจ้าสุนัขก็บอกว่าไม่ไหวเพื่อนเอ้ย เห็นว่าไม่ไปแล้วแหละเพื่อนแล้วคืนไปชีวิตของเราดับแน่ ก็สำหรับเพื่อนเรายังจะไปลงช้างอีกไหม แพะก็บอกว่าเพื่อน ฉันก็ไม่ไปเหมือนกัน คืนไปคราวนี้คงหลังไม่แอ่นหรอกหน้ากลัวจะตายแน่ อีตาควานช้างที่คนจัดการกับเราแน่ เป็นนั้นว่าทั้งสองสัตว์ก็มีการตัดสินใจ ว่ายังไงยังไงก็จะไม่ยอมไปที่นั่นกันแน่ เป็นนั้นว่าสองสัตว์ปรึกษากันว่าทำอย่างไรจึงจะได้อาหารมากิน พระปรีปัญญามากกว่าจึงได้บอกว่าเอาความเห็นว่า เอาอย่างนี้เถอะนะเพราะเพื่อนรัก เราทั้งสองมาช่วยกัน ข้าคิดอุบายได้แล้ว เจ้าสุนัขขยันขยอถามว่านี่นี่เพื่อนเพื่อน แกคิดอะไรได้รีบบอกมาเร็วๆนะข้ามันหิวจริงๆนะ เจ้าแพะก็บอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าจงไปอยู่ที่โรงช้าง คนเลี้ยงช้างคงไม่สงสัยเพราะว่าเจ้าไม่กินหญ้า แล้วเจ้าก็เอาหญ้ามาให้ข้ากิน ส่วนข้าจะไปที่โรงครัว เพราะพวกจะโรงครัวเขาก็ไม่สงสัยไม่รังเกียจเพราะข้าไม่กินเนื้อ เมื่อพ่อโคครัวเผลอข้าก็จะขโมยเนื้อมาให้เจ้า อุบายอย่างนี้จะเห็นด้วยไหม นี่ นี่เขาตั้งพรรคขโมยกันแล้ว เจ้าสุนัขเห็นดีด้วยยังตอบว่าตกลงตกลงอ๋อแบบนี้ดีแน่ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาสัตว์ทั้งสองก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน เจ้าสุนัขก็ไปขโมยหญ้ามาให้ให้แพะ เจ้าแพะก็ไปขโมยเนื้อมาจากสุนัขมันก็เกิดมีความรักกัน เมื่อความรักกันความสามัคคีกันนะลูกหลานที่รัก มันจะเกิดขึ้นมาได้จากสังคหวัตถุทั้งสี่ประการ ตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าคนเราถ้าจะรักกันจริงๆมันต้องอาศัยเหตุสี่ประการหนึ่งทานการให้ หมายความว่าถ้าเพื่อนมีความขัดข้องในทรัพย์สินเนื้ออาหารการกินของใช้ของสอย ถ้าเรามีอยู่เราก็แบ่งปันให้แก่เพื่อนอันนี้เป็นปัจจัยผูกความรัก ประการที่สองวาจาเป็นของสำคัญ วาจาที่พูดเนี่ยคนที่ตายเพราะปากมีเยอะ ท่านกล่าวว่าปิยวาจาวาจาเป็นที่รักสิ่งใดที่เป็น วาจาอ่อนหวานสร้างความชื่นใจให้เกิดขึ้นแก่มิตรสหายก็ดี หรือวาจาที่เป็นประโยชน์ไม่มีโทษก็ดีวาจาประเภทนี้ถ้าเรากล่าวไปย่อมเป็นที่รักของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ที่ได้สดับ แล้วก็ประการที่สาม ทำตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นเหมือนกับแพะกับสุนัข นี่เขาพูดกันก็เพราะ เขาต่างคนต่างทำตนให้เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกัน สุนัขไม่กินหญ้าไปโรงหญ้าคนเลี้ยงช้างไม่สงสัยคาบหญ้าไม่เพื่อน แพะไม่กินเนื้อไปโรงครัวคนเลี้ยงคนในโรงครัวไม่สงสัยคาบเนื้อไม่เพื่อนนี่เขาเป็นที่รัก แต่การเป็นที่รักอย่างนี้เขาบรรดาลูกหลานหลายจะไปทำเนี่ยไอ้แบบขโมยมาสู่กันนั้นไม่ดี แต่ว่าดีตอนนี้เขาว่าต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ในรายการที่สี่ท่านกล่าวว่า จงทำตนให้เสมอกันคือเราไม่ถือตัวไม่รังเกียจเขา เขาจะรวยเขาจะจนเราจะรวยเราจะจนจะมีศักดิ์ศรีมีความดีเพียงใดก็ตามที ถือว่าคนทุกคนนี้เป็นมิตรที่ดีสำหรับเราอรบรรดาลูกหลานที่รักและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน เป็นอันว่าวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีในลูกหลานทุกคนและบรรดาแต่พุทธศาสนิกพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี